สวัสดีค่ะ พบกับแฮกจตุพรชื่นใจชนกับรายการ Healthy Learn Healthy Life ค่ะ วันนี้แฮกมีความรู้เรื่องการทำรากฟันเทียม และตอนนี้นะคะแฮกนั่งอยู่กับท่านทันตแพทย์ สมชัยสมบัติวัฒนางกูล ทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลพิษณุเวชค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ หลายคนสงสัยค่ะการทำรากฟันเทียมเนี่ยคืออะไรคะ
การทำรากฟันเทียมก็คือการนำโลหะรากฟันเทียมที่ทำด้วยไทเทเนียมเข้าไปในขากรรไกรอยู่ภายใต้เหงือกเพื่อทดแทนรากฟันที่เขาสูญเสียไป
ค่ะ แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหมคะ
ข้อดีคือรากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นโลหะ มันก็จะไม่มีการผุไม่มีเส้นประสาทไม่มีอะไร แล้วมันก็จะยึดติด แล้วเราต่อส่วนขึ้นมาเป็นตัวฟันครอบฟันเนี่ยมันจะใช้ได้ดีเหมือนฟันธรรมชาติ แต่คนไข้คนนี้จะต้องหมั่นดูแลสุขภาพในช่องปากอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยใช้ไหมขัดฟันหรือแปรงเล็กๆพิเศษ ซอกฟันแล้วต้องหมั่นไปพบทันตแพทย์ที่ทำทุกระยะที่คุณหมอเขานัด แล้วมันจะอยู่ได้ตลอดเหมือนฟันจริงเลย
อืมปัจจัยที่ทำให้ต้องทำรากฟันเทียมนี่เกิดจากอะไรคะ
ปัจจัยหนึ่งคนไข้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาใส่ฟันปลอมแบบธรรมดาหรือแบบถอดได้ เขามีความรู้สึกเขามีความวิตกกังวล ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สองบางทีใส่ไปแล้วก็เจ็บ แล้วเขาพูดไม่ชัด เสหะติดแล้วมีกลิ่นปาก รู้สึกเขาเข้าสังคมลำบาก เขาก็เลยตัดสินใจทำรากฟันเทียมดีกว่า มันเหมือนฟันแท้ที่เขาถอนไป
อืมสำหรับวิธีการดูแลรักษาเมื่อคนที่ทำรากฟันเทียมไปแล้วเนี่ยค่ะควรจะต้องดูแลรักษายังไงบ้างคะ
คือคนไข้ที่ทำรากฟันเทียมเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ คือเช่นต้องแปรงฟันให้สะอาดนะโดยใช้อุปกรณ์พิเศษคือไหมขัดฟัน แปรงพิเศษเล็กๆ ซอกใส่เข้าไปใต้ซอกเหงือกที่ใต้รากฟันเทียม การที่ถ้าเขาทำไม่หมั่นทำความสะอาดให้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเนี่ย เมื่อรากฟันเทียมเนี่ยมีมีเชื้อโรคเขาเรียกคราบจุลินทรีย์ติดอยู่ มันจะเป็นผลร้ายคือคราบจุลินทรีย์นี้จะผลิตผลิตเชื้อโรคออกมามันจะทำให้กระดูกผลิตกรดออกมา กระดูกก็จะละลาย เมื่อกระดูกละลาย รากฟันเทียมมันก็จะคอนและโยก และอาจจะถูกเอานำรากฟันเทียมออกที่สุดเพราะเขาจะปวด
อืม
และรากฟันเทียมนี้ค่อนข้างที่จะแพง เพราะมันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะครับ
คนไข้ส่วนใหญ่ที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่นี่เกิดจากอะไรคะ
คือหนึ่งเขาก็ใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ หรือแบบชนิดเป็นสะพานฟันแล้วเขาก็ทำความสะอาดลำบาก หนึ่งมีกลิ่นปาก เขาก็มีความรู้สึกเขาหงุดหงิด ใช่ไหม เขาก็มาให้เราลื้อ แล้วก็ ใส่ไปเหมือนเหมือนเดิม แล้วก็เว้นช่องว่างไว้แล้วก็ เอารากฟันเทียมใส่แทน เพราะหนึ่งการที่เขามาเนี่ยเขาก็เดินเจอเพื่อนเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำ โดยเฉพาะคนที่ทำนี่ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอันจะกิน เช่นเป็นคนที่ทำงานแล้วสองคนเกษียณแล้ว และลูกเต้าดูแลคุณพ่อคุณแม่เขาคุณแม่ไปทำเพราะมันแพงใช่ไหมแต่ถามว่ารากฟันเทียมก็มีหลายบริษัท แต่รากฟันเทียมเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลอย่างดีเราเจอ เทคนิคที่ทำและถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ยมันก็เหมือนฟันธรรมชาติเรานั่นแหละครับ อย่างดีเลยครับ
อืม อืม
เคี้ยวได้ดี ฟันธรรมชาติเคี้ยวมากๆยังปวดเลยครับ นะฮะอย่างเมื่อเราเคี้ยวปลาหมึกมากๆเหนียวๆเราปวดแล้วปวดฟันแล้วเพราะฟันเรารับแรงเยอะแต่รากฟันเทียมไม่มีปัญหา
สำหรับคุณหมอเองเนี่ยมีแนวทางการรักษาคนไข้ยังไงบ้างคะ
อ๋อแนวทางของผมคือหนึ่งผมขั้นตอนแรกเนี่ยคือผมจะต้องให้เขามาตรวจสุขภาพในช่องปาก เพื่อจะดูว่าสภาพในช่องปากเขาเป็นยังไงมั่ง เช่นตอนนี้เขาอาจจะมีเหงือกอักเสบเราก็อย่าไปผีผามไม่ทำเราต้องรักษาเหงือกให้เขาอยู่ในสภาพปกติก่อน คือเหงือกคนเราเนี่ยปกติจะเป็นสีชมพู นะฮะ บางทีเหงือกเขาแดงมากเลือดออกหรืออะไร เพราะเราต้องทำรักษา oral hygiene สุขภาพในช่องปากเขาให้ดีก่อน แล้วเมื่อเราดูแล้วสุขภาพเขาโอเค เราก็เอ็กซเรย์ขั้นตอนเนี่ยทุกอย่างการวางแผนการทำรากฟันเทียมสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือภาพรังสี ภาพรังสีมันก็มีภาพรังสีดูปลายรากรอบรากฟัน ว่ามีกระดูกแข็งแรงไหมมีรอยโรคไหมมีพยาธิสภาพไหมและอีกอันก็คือภาพรังสีพาโนรามิกซึ่งมันจะดูกว้างเข้าไปอีก
อืม
เขาเรียกสองมิติ แต่ข้อข้อดีขึ้นไปอีกซึ่งพิษเวชเนี่ยมีเครื่องเอ็กซเรย์ใหม่ ซึ่งสามารถเฉพาะรากเทียมเลยคือภาพสามมิติ สามารถดูความกว้างของสันกระดูกสันเหงือกว่าเราจะปักรากฟันเทียมเนี่ยหลบเลี่ยง รูเส้นประสาทรูเส้นเลือด เพราะเวลาการทำรากฟันเทียมเนี่ยมันสามารถถ้าเราผิดพลาดไม่แม่นจริงไม่ชำนาญจริงเราอาจจะ ฝังลงไปเนี่ยมันยาวไปมันไปกดเส้นประสาททำให้เขาชาไปตลอดชีวิตแล้วเขาจะทรมานมาก เราจะดึงออก มันก็ลำบาก
อืม
ถ้ามันติดแล้วนะครับ มันจะปวดศีรษะ
อืม
คือต้องวัดระยะต้องแม่นเลย
อย่างนี้แพทย์ก็ต้องมีความชำนาญพอสมควร
มีความชำนาญ ใช่ครับ
อืม
เราก็ทำมาตั้งแต่ นานมากจนเยอะแยะ นะครับ
สถิติคนที่เข้ามารักษาเนี่ยค่ะอ่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเอ่อเป็นบุคคลกลุ่มใดคะแล้วก็มารักษาเนี่ยปัญหาเกิดจากอะไร
ครับ คือหนึ่งคือเป็นบุคคลหนึ่งทั่วๆไปอย่างเช่นบางทีก็เป็นวิศวกร นะครับ เป็นผู้จัดการเป็นนายธนาคารทหาร
ที่ต้องคนที่ต้องการคนที่พบปะผู้คนเยอะๆว่างั้นเถอะ
อะไรเงี้ยแล้ว แล้ว ครับผู้ไปเยอะฮะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขารำคาญเวลาใส่ฟันปลอมแบบธรรมดาและถอดได้เขาพูดไม่ชัด
อืม
พูดแล้วมันก็จะหลุดเขาเสียบุคลิกโดยเฉพาะกำลังกินข้าวว่าอาหารติดเศษทานอาหารปุ๊บเศษอาหารติดเขาก็รับไม่ได้เขาต้องวิ่งออกไปอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยติดแต่ถ้าอย่างนี้คือ ก็ไม่มีอะไรเหมือนฟันจริงเลยครับ
อืม
เหมือนฟันจริงแต่วิธีการเนี่ยมันยากในการทำ เพราะทันตแพทย์ทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่ได้เคยไปอบรมมาทางด้านนี้
อืม
จะทำไม่ได้เลยครับ ทำไม่ได้เลยครับ เพราะมัน ค่อนข้าง ขั้นตอนมัน มันค่อนข้างสับสน
หลายคนกลัวค่ะกลัวที่จะมาพบกับทันตแพทย์
เยอะมาก ถูกต้อง
แล้วอ่าคุณหมอมีวิธีแนะนำเขายังไงบ้างอะคะ
เอ่ออันนี้เราก็จะบอกขั้นตอนเขาว่า เวลาเราทำรากฟันเทียมนะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ หลังจากที่เราให้เขาดูฟิล์มแล้ว คุณทำได้ นะ บางทีเคสนี้ไม่ต้องมีการปลูกกระดูก บอกทำได้สบายเลยนะหนึ่งขั้นตอนไม่นานเลยครับ ขั้นตอนคือฉีดยาชาเหมือนถอนฟัน ขออนุญาตเปิดเหงือกนิดเดียวแล้วเราก็ฝังไปใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พูดถึงต่อซี่นะครับ
อืม
แล้วเราก็บอกว่าเมื่อทำปุ๊บเนี่ยอีกสองอาทิตย์ตัดไหม แล้วหลังจากแผลดีประมาณเดือนกว่า เราก็จะทำฟันปลอมชั่วคราวใส่ให้ ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร เพื่อให้คุณไปซ้อมๆ เพื่อเตรียมรองรับฟันจริง ฝึกให้เขามีทักษะในการใช้อาหารเคี้ยวได้ถูกต้อง นะครับ
มีไหมคะคนไข้ที่ทำไปแล้วอะไปบอกต่อแล้วก็ให้กลับมาทำที่นี่ต่อ
มากเลยครับ
อืม
มากเลยครับ พอเขาบางทีอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยทำเสร็จไปเขาก็มา
อืม
แต่เราไม่ถามแต่เขารู้เอง
อย่างนี้
คือรากฟันเทียมมีทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ว่าทำแล้วรับผิดชอบเขา เขาได้ ผลตอบแทน คุ้มค่าหรือเปล่า นะครับ คือเราก็ แบบ ทำมีราคาติดหรือมีอะไร แล้วเราใช้ของรากเทียมของบริษัทอะไรเขาย่อมรู้ดี
อื
ขออย่างเดียวหมอต้องดูแลเขา
ม อืม
เหมือนเป็น ญาติเราอะนะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอ <coughs> ฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังกลัวที่จะมาหาหมอฟันอยากให้คุณหมอฝากสักนิดหนึ่งค่ะ
คือการทำรากฟันเทียมนี่นะ ไม่ได้ แบบยุ่งยากอะไรนะ ง่ายกับผ่าฟันคุดหลายเท่า หลายเท่า คือบางคนผ่าฟันคุดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง อันนี้แป๊บเดียว เพราะเราใช้รากฟันเทียมเนี่ยของอเมริกา นะครับ ขั้นตอนในการทำค่อนข้างที่จะ ง่ายสะดวกกับผู้ทำคือทันตแพทย์
อืม
และที่ทำมาหลาย ๆ ปีไม่มีปัญหา ขออย่างเดียวคนไข้ต้องหมั่นมาพบทันตแพทย์ที่นัดไว้ และใช้งานให้ถูกต้อง เช่น เราทุกวันมีฟันก็ใช้ทานอาหารทุกวันนะ ไม่ใช่คนไข้นอนกัดฟันอย่างรุนแรง นะ อย่าไปทำ เพราะ
อืม
กระดูกมันจะละลาย เพราะนอนกัดฟันทุกวันรุนแรง แล้วคนที่เป็นเบาหวาน ซึ่งควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่าทำ เพราะกระดูกพวกนี้มันก็ แบบพรุนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย นะมันต้องมีข้อยกเว้นเขาเรียกข้อจำกัด แต่ส่วนใหญ่การทำรากฟันเทียมนี้ข้อจำกัดแทบจะไม่มีเลยครับ นะครับ
แค่ดูแลหมั่นดูแลสุขภาพช่องปาก
ใช่ครับ คือไปหาทันตแพทย์ที่ทำเนี่ยนะผมคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบดี
อืมค่ะ
เหมือนกับว่าเราไป แบบไป บ่นผ่อนปลนคุยกันเขาจะได้รู้อะไรต้องแก้ไขบ้าง
ค่ะ
แต่รากฟันเทียมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่สะดวกสบายดี
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเสียฟันแท้กอฟันทำเป็นสะพานฟัน
ค่ะ อืม
นะครับหรือใส่ฟันปลอมถอดได้บางทีใส่ใส่ไปหลับเผลอหลับไป กลืนเข้าไปอีก
กลืนเข้าไปอีก
อันตรายมากนะครับบางคนใส่ชิ้นเล็กๆทำไปเถอะครับรากฟันเทียมคุ้มค่า
อืม
นะอย่างบางคนคนไข้เนี่ยอายุแปดสิบกว่าเนี่ย พ่อเขาบอกเตี่ยเขาบอกเขาไม่ใส่ ลูกสาวมาคนนี้ก็ต้องยอมอ่ะ
อืม
เห็นไหมอายุแปดสิบหกอ่ะ นะก็ต้องทำ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้ด้านการทำรากฟันเทียมมากนะคะขอบคุณค่ะ